สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูT100อีกหนึ่งคันนะครับที่ แต่ง ไม่ใช่ step แรกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมานอกเหนือจาก step แรก มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ อันนี้ทรงได้ละ มีตัดท้ายเปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนยาง สิ่งที่เพิ่มมาฮะ เปลี่ยนชุดเรือนไมล์ใหม่ เป็นไมล์ Moto Gadget ตัวแต่งนะครับ ใส่สปริงโช้คหน้าเป็น Öhlins นะครับ เปลี่ยนแผงคอชุดบนใหม่นะครับ เพื่อให้มุมนี้เนี่ยจะดูโล่งๆ สวยขึ้นนะครับ เปลี่ยนฝาถังแต่งแบบนี้นะครับ สีดำแล้วก็เปลี่ยนโลโก้แต่ง ของ Triumph โหดๆนะครับ แล้วก็เพิ่มชุดสปอตไลท์ฮะของเปียดวงนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับขาจับงาน CNC นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ของเปียของแท้เต็มระบบนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เปลี่ยนชุดไฟหน้าใหม่ พร้อมกับตัวขาจับด้วยนะครับ เพื่อให้ด้านหน้ามันดูเฟี้ยวมากขึ้น ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่คือ step ที่เพิ่มเข้าไปนะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับเพื่อนๆที่แต่ง step แรกไปแล้ว อยากจะมาเพิ่มเติมจัดทรงอีกนิดหน่อย ประมาณนี้ก็ได้นะครับ จะออกมาเป็นแนวนี้ฮะ ลองดูฮะT100ฮะหล่อๆครับผม ขับสนุกนะครับ ยัดเบิ้ลให้ผมหน่อยครับ โอเคพี่